สวัสดีค่ะดนตรีสีสัน one Minute กับส้มโอพลอยพิมพานะคะ ดูชุดก็รู้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ต้องพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับธีมสงกรานต์กันแน่นอนนะคะ ใช่เลยส้มโอจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของการเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง เพราะว่าเราไม่ได้เล่นน้ำกันนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วกันใช่ไหมคะ ก็มาพูดให้หายคิดถึงกันนิดนึงกันแล้วกันค่ะ เมื่อครั้งอดีตความเป็นมานะคะของการเล่นน้ำในสงกรานต์เขาบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนของแต่ละปีเนี่ยจะแห้งแล้งมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวบ้านต่างๆนะคะก็จะมารวมตัวกันสาดน้ำเล่นน้ำเพื่อการคลายร้อนกันนั่นเองนะคะ รวมไปถึงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายนะคะ การเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยถือเป็นการชำระล้างไล่ความทุกข์โศกโรคภัยนะคะ แล้วก็อยากจะให้แต่ละพื้นที่เนี่ยอุดมนะคะไปด้วยความสุขความสมบูรณ์ของพืชผลในฤดูเก็บเกี่ยวในลำดับต่อไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่มานะคะของการเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์หยิบมาเล่าสู่กันฟังกันในวันนี้กันค่ะแฮปปี้วันสงกรานต์มีความสุขมากๆนะคะ